บ้านแค่เทวี
อ่าสวัสดีครับ พบกับช่องปันคุณทีวีกลับมาอีกแล้วนะครับ คราวนี้เรากลับมาพร้อมกับนี่เลยครับ หนังสือ Dinosaur World พิภพไดโนเสาร์นะครับ เป็นหนังสือที่แบบว่ามีโมเดลมาให้อยู่ในเล่มนี้ด้วยนะครับเนี่ยนี่หนังสือเล่มนี้นะครับนี่ต้องขอบคุณลุงหนุ่มเลยนะครับ ที่ซื้อมาให้น้องมีคุณไหนน้องน้องมีคุณอยู่ไหนอ่าน้องมีคุณขอบคุณลุงหนุ่มสิครับ
ขอบคุณค่ะลุงหนุ่มครับ
อ่าแล้วตอนนี้ นี่ในหนังสือเล่มนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะในหนังสือเล่มนี้เราจะมีบอกอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยโหหนาด้วยนะอ่าเอาราคาไปก่อนเลยนี่หลังปกนะครับสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทข้างในมีอะไรบ้างนะเป็นหนังสือที่มาพร้อมกับโมเดลโครงกระดูกไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่โลแล้วก็เท่มากด้วยนี่ดูเดี๋ยวดูก่อนนะนี่นี่มันเป็นลักษณะเป็นกระดาษแข็งๆนะครับเนี่ยมาประกอบนี่ฝีมือใครเนี่ย
ซีวิติจ๋า
อ่าจะไปบอกเรื่องจริงเขาทำไม
จ๋าสร้างให้
<laughs> เนี่ยหนูก็มีส่วนช่วยด้วยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ย
รู้ไหมว่าหนูชอบตัวอะไรที่สุด
มีทั้งมีทั้งอ่า ไดโนเสาร์ที่กินพืชเป็นอาหารแล้วก็มีไดโนเสาร์ที่กินเนื้อเป็นอาหารด้วยเนี่ยตัวนั้นตัวร้ายสุดเลยใช่ไหมล่ะตัวนั้นตัวนั้นชั่วอะไร
กินกินเนื้อ
ใช่ทีเล็กซ์ไหม
ไทแรนโซรัส
อะไรนะครับ
ชื่อว่าไทแรนโซรัส
โอไทแรนโนซอรัสนะครับไหนปันผลเล่นอีกสักรอบหนึ่งสิ
ตอนนี้มันกำลังเชอะอยู่
หรอโอ้มันยังไงนะปันผลนะไทแรนโนซอรัสนะนะ
ชื่อมันบอกว่า
เออ
ไทแรนโนซอรัสแสดงว่ามันต้องอยู่ในไทยแลนด์
หรอโอ้โห มีกระดิ่งติ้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 ง <laughs> ไหนคนพูดอยู่นะมายืนอยู่ตรงนู้นเลยไปหนูจะได้หนูจะได้ <laughs> แหมขำกันจริงขำกันจัง
เหลือตัวนี้อย่างเดียวที่ยังไม่สร้าง
หรอนะ
ใช่
อ่ะไหนเราเราเรามาดูรายละเอียดในหนังสือดูสิครับ
แต่แต่แต่ แต่แต่ตัวนี้กำลังจะสร้าง
อืมในหนังสือเนี่ยนะเขาจะบอกอะไรบ้าง
นี่กำลังจะสร้างอยู่
นี่ เขาบอกไดโนเสาร์กลุ่มเป็นกลุ่มๆเลยนี่นี่หน้าแรกนะครับเนี่ยมีประโยชน์ก็คือให้เด็กหัดอ่านนะถ้าเกิดเด็กไม่พร้อมที่จะอ่านก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถอ่านให้เขาฟังได้แล้วเขาก็จะมีนี่ตรงนี้ เก็บส่วนตัวต่อ
ที่มีไข่ด้วยเหรอ
เลโก้ที่เป็นกระดาษแข็งๆเป็นโมเดลนะนี่ มีอยู่ห้าตัวนะครับที่เขาจะแถมมา นี่นี่เวลาเปิดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่แล้วแกะออกมานะครับนี่ซึ่งตัวเนี้ยน้องมีคุณกำลังหัดประกอบ ตัวอะไรเอ่ยตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
เออ
นะ รู้สึกว่าจะเป็น ตัว
ตัวตัวนี้
ตัวไหนครับมันชื่ออะไร
ตัวนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
อืมหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่
เนี่ยตัวนี้
อ๋อตัวนี้ก็คือไดโนเสาร์ชื่ออยู่ในกลุ่มของสเตโกซอร์นะไม่รู้ว่าสเตนี่มาจากว่าสเต็กหรือเปล่าไม่รู้เขาชอบสเต็กหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้แต่เขาบอกว่า
สเต็ก อาหารสเต็กไอ สเต็ก
อ่าเขาบอกว่าสัตว์ ไดโนเสาร์เป็นกลุ่มที่กินพืช นะยืนสี่ขานะครับเนี่ยไม่รู้ละอันนี้มีทั้งการ์ตูนด้วยแล้วก็เป็นภาพที่เขาเนี่ยมีเครดิตให้ให้เครดิตภาพมาจาก National Geographic เลยนะนะครับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นของบริษัท Amarin Printing and Publishing จำกัดนะครับไม่รู้ว่าได้มาจากไหนรู้สึกว่า มีตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็ตามร้านในอินแล้วก็ Lazada Shopee เนี่ยเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนี่นี่จำหน้าปกเขาไว้นะครับเหมาะสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ขวบนะแล้วก็ภายในหนังสือเล่มนี้จะมีมาพร้อมกับโมเดลโครงกระดูกเลยนี่ทั้งหลังนะครับโครงกระดูกนะครับแล้วก็ไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ห้าชนิดนะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ย ทำให้มัน ฟื้นคืนชีพนะแล้วก็สร้างโลกไดโนเสาร์ขึ้นในบ้านของตัวเองเอาไปตั้งในตู้โชว์ก็ได้ นะครับจะได้ภาคภูมิใจเลยว่าตัวเองอะ สามารถประกอบมาด้วยตัวของตนเองได้นะครับแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ ดึกดำบรรพ์เลยที่เราเห็นอยู่ในการ์ตูนอยู่ในทีวีไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเราก็ศึกษาเข้าไว้
อย่าลืมประกอบกันด้วย
นะครับ โอ้นะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ได้
เอ้ยอย่าล้มอยากล้มอย่าล้ม
อ่ะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเรามา
ล้มแล้ว
ประกอบกันเลยมาแล้ว
นี่ตรงนี้ก็เราจะประกอบอยู่ มันที่โรงเรียนจ้า
ครับผม
กรอบมาหน่อย
ฮาว <laughs> ทำไมอ่ะ
นั่ง อ๋อทำไมไม่จริงจัง อืมมันไม่ได้ตัวเนี้ย
ได้ยัง
ยัง
ตอนนี้กำลังติดคีบอยู่ใช่ไหม
ใช่ยังไม่ คีบมันยากมากเลย
หรอ
คีบมันต้องยากมาก
ต้องใช้สมาธิแล้วก็
ต้องใช้ต้องใช้เบาๆเลยต้อง
อืมความพยายามเบาๆด้วย
โอ้ต้องใช้
อืม
โอ้เอามือแรงๆก็ไม่ได้หรอกเนี่ย
อืม อ่ะลองดูพยายามเข้าพยายามเข้าเดี๋ยวใกล้เสร็จละนะ ทะดานเสร็จแล้ว อ่าเป็นไงบ้างครับน้องมีคุณเหนื่อยเปล่า
เหนื่อยแต่หนูทำเองทั้งหมด
โอ้โหจริงเหรอไม่มีใครช่วยเลยนะ
หนูทำเองทั้งหมดเลย
จริงหรือเปล่า
จริง
อื้อหือ เก่งมากๆเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดชอบไหมหนังสือประเภทนี้
ชอบได้ตอนนี้ด้วยหนูเอาเอาตั้งตั้ง
เออสวยนะ เนี่ย ภูมิใจไหมครับภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจมากมา
โอ้ภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของการเอาขยะไปทิ้ง
ก หรือว่าเอาไว้ตั้งข้างบนก็ได้ข้างบนห้อง
<laughs> อ่าเดี๋ยวเอาไปตั้งโชว์เนาะเป็นความภาคภูมิใจของหนูเนาะอ่าอ่าโอเคครับขอบคุณมากครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับกดไลค์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีวิดีโอใหม่ๆให้มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบา
บา
ย
ย บาย